ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็วันนี้อาจารย์จะมาตอบปัญหาลายมือนะคะ ที่ทุกท่านได้ส่งภาพมือเข้ามาให้เรานะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์มีเพจอยู่สองเพจนะคะ เพจดูลายมือกับอาจารย์นิโรธวัฒน์นะคะ กับพยากรณ์ลายมือนะคะ นิโรธวัฒน์ชินปัญชนะนะคะ ก็ได้ตั้งกระทู้เอ่อแล้วก็เอ่อเป็นการดูลายมือฟรีนะคะ เพื่อที่จะสอนด้วยนะคะ สอนตัวเส้นลายมือต่างๆ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะคะ แล้วก็พยายามที่จะตอบปัญหานะคะ ให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ฟรีคนละหนึ่งคำถาม เราก็จะเป็นการอัดคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ตอบผ่าน YouTube ไปนะคะ วันนี้ก็จะมาต่อด้วยเลยนะคะ ตรงนี้ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็มีหลายท่านส่งภาพมือเข้ามาคำถามเข้ามาเยอะค่อนข้างเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ จากครั้งนี้เราจะต่อด้วยคนที่หนึ่งนะคะ คุณใหญ่เลยค่ะนะคะ อันนี้ก็ จะเกิด ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าสองสอง นะคะ อันนี้จะถามเรื่องโชคลาภนะคะ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ช่วยตอบนิดนึงค่ะ
เรื่องโชคลาภตอนนี้ก็สี่สิบสอง ขอดูภาพมือซ้ายครับ โชคลาภมีแน่ฮะกำลังมาด้วยครับมือแดงๆชมพูอย่างเนี้ยกำลังมาครับไม่เกินเจ็ดวันนี่แหละครับ และส่วน ส่วนโชคใหญ่นี่ก็ปีอายุสี่ห้าจะมีโชคใหญ่ครับจากคนไกลคนต่างถิ่นเอามาให้เหมือนกับว่าถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ก็อาจจะขึ้นไปสระบุรีลพบุรีนครสวรรค์ไปซื้อที่นู่น อย่างเนี้ย
ค่ะ ถ้ามีโชคลาภแล้วก็กลับมาดูหมอกับอาจารย์นะคะ อย่างเต็มที่นิดนึงนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คุณใหญ่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอท่านถัดไปเลยนะคะ จะเป็นคุณนุกกี้นะคะ ตรงนี้ก็ถามเช่นเดียวกันอีกนะคะ เรื่องโชคลาภเลยค่ะนะคะ เกิด ยี่สิบแปด เดือนแปด ปี สองห้าสองสอง ค่ะ ถามเรื่องโชคลาภเหมือนกันค่ะ
เออเส้นอาทิตย์ยาวอย่างนี้มีแน่นอนครับอาทิตย์นี้ยาวเลยยาวสวยด้วยถึงไม่มีก็มีเงินกินใช้ตลอดชาติสวยมากแต่เป็นคนขี้ตระหนี่ขี้เหนียวระวังคนรอบข้างเขาจะเบื่อหน่าย
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนิดนึงนะคะ ถ้ามีโชคลาภหรือมีเงินก้อนใหญ่ก็มาดูกับอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอท่านถัดไปเลยนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นคุณโกลเด้นนาโมนะคะ ตัวนี้นะคะ เกิด สิบสี่ ธันวานะคะ ปี สองห้าสองสี่ นะคะ อันนี้ถามเรื่องหย่าร้างค่ะ
อย่าล้างมีอยู่แล้วครับ ก็ระวังอย่าไปทำตัวเองเหมือนกับตัวเองเป็นเหตุเป็นคนที่เถียงเถียงไม่จบ อย่างนี้คนเขาก็หนีแล้วครับ
ค่ะ เส้นหย่าร้างตอนนี้ก็จากอะไรนะอันนี้อันนี้คือเส้นหย่าร้างนะคะ
นั่นนะครับตรงนั้นนะตัดออกไปเลยใช่ใช่ครับเส้นนี้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใครมีก็ระวังแล้วกัน
นี่ ค่ะ แล้วจะเจอเนื้อคู่อีกทีเมื่อไหร่คะเขาถามมา
ก็หย่าไปแล้วก็ประมาณอีกปีกว่าก็เจอครับ
ค่ะโอเค
ทีนี้ก็คงอยู่กันยาวนานเพราะบทเรียนมันมี
ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวท่านถัดไปนะคะอันนี้คุณหนูโมค่ะเกิดวันพฤหัสบดีนะคะหนึ่งเดือนเอ่อที่ห้านะคะปีสองห้าสองเก้านะคะอันนี้ถามนะคะเกี่ยวกับว่าจะได้เอ่อมีเงินไหมแล้วก็จะได้เนื้อคู่ไปอยู่ต่างประเทศไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้
ครับขอมือซ้ายครับ ขยายหน่อย ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
อันนี้จะเกิดเอ่อสองห้าสองเก้าค่ะเดือนพคเนี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงเดินทางต่างประเทศก็ตอนนี้สามสี่สามหกไปแน่ครับ ถามอะไรอีกนะครับเรื่องเรื่องคู่เหรอครับ
ค่ะถามเรื่องคู่ค่ะไปอยู่จะได้ไปอยู่
คู่กับคนต่างถิ่นต่างชาตินั่นแหละเหมือนกับการเดินเดินทางไปเขาก็จะไปเจอคู่บุพเพสันนิวาส อืม ดี
โอเคค่ะอันนี้ของคุณหนูโมนะคะ เอ่ออีกท่านหนึ่งนะคะ จะเป็นคุณแสงแสงโสมนะคะอันนี้เดี๋ยวดูนิดนึงคำถามของเขาเกิดวันที่สิบมีนาสองห้าสองห้าค่ะอันนี้ถามว่าจะร่ำรวยไหมคะ
ขอมือซ้ายครับ อ่าเลื่อนลงครับ พูดถึง เรื่องรวยนี่รวยแน่เพียงแต่ว่าเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่แน่จะมีปัญหา เงินทองนี่ไปจมกับไปเรื่องที่เรื่องบ้านที่ซื้อผิด เหมือนกับว่าเอกสารสิทธิ์ไม่ถูกต้องถูกโกงเอาว่าง่ายๆระวังเรื่องนี้นะครับ
อืม
เป็นเรื่องใหญ่ของคุณ ซื้อที่ไหนก็ได้บ้านไม่ดีที่อยู่ไม่ดี ก็จะเป็นเหตุให้ขาดทุนหรือเสียหายทรัพย์สินรั่วไหล จะเป็นเหตุเป็นคนหาเงินเก่ง แต่มีเหตุให้จ่ายให้สูญสิ้น
แล้วอันนี้ต้องป้องกันยังไงคะแบบว่าจะได้
ก็เวลาจะซื้อที่ซื้ออะไร ก็ไปตรวจเช็คกันที่ที่ดินอำเภอไปเลยครับ
อ่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออีกอีกท่านหนึ่งนะคะท่านหนึ่งเอ่อจะเป็นคุณ ปิญญาดานะคะตัวนี้เอ่อเกิดวันอังคารที่ยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดนะคะสองห้าสามห้านะคะถามว่าเอ่อจะได้คู่กับคนต่างชาติไหมนะคะ
ขอมือขวาครับ มือซ้ายอีกทีหนึ่ง ได้คู่ชาติเดียวกันล่ะครับ
โอเคนะคะก็เป็นคู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะก็จะแถวนี้ <laughs> นะคะโอเคนะคะของคุณปิญญาดานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขออีกท่านหนึ่งก็แล้วกันสมพงษ์นะคะอันนี้เกิดสิบสี่พยสองห้าสามศูนย์นะคะถามเรื่องการงานค่ะ อันนี้มือมือจะแปลกๆหรือเปล่าคะอันนี้เส้น เหมือนกับลายมือขาดหรือเปล่าคะอันนี้
ใช่ครับ
แต่อ๋อมือ
นันนันพฤหัสเสีย
มองไม่ค่อย อืม
ถ้าพูดถึงงานนี่ไม่ใหญ่โตหรอกครับ ถ้าเนินย่นเนินใต้นิ้วชี้ย่นอย่างนี้ไม่ใหญ่โตหรอกครับ
อืม
ที่จะเป็นถึง อธิบดีผู้ว่าไม่มีนะครับ เพราะไอ้เส้นอังคารในคนสนับสนุนไม่มี ไม่ใช่เป็นคนมีเส้นสายกับเขา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังการทำกิน มือมือซ้ายแล้วครับ
มือซ้ายนะคะ
มือซ้ายก็อันเดียวกัน เออ ทำอะไรก็ใจร้อนใจเร็วไม่ได้ไตร่ตรองทำให้การดำเนินชีวิตมีปัญหาเงินทองเก็บไม่อยู่ครับ
อันนี้มีแนะนำไหมคะแนะช่วยแนะนำให้คุณสมพงษ์นิดนึงนะคะว่าควรที่จะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็ทำงานก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกับอย่าไปมีเรื่องกับใคร อย่างนี้ แล้วก็ต้องหมั่น หมั่นทำบุญใส่บาตรเพื่อให้มีชีวิตที่คล่องขึ้น
ค่ะ
แล้วเงินทองก็ต้องเก็บฟิกเหมือนกับว่าได้มาก็เอาเข้าแบงก์
ค่ะ ค่ะ
เออ
อาจจะต้องสวดมนต์ด้วยไหมคะมีมีบทสวดมนต์บทไหนที่แนะนำ
เบิกออกมา ต้องสวดมนต์ สวดมนต์ทำวัดคาถาเงินล้านหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีท่องเป็นภาวนาไปทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
สมาธิกรรมฐานก็จะช่วยได้ครับ
ชีวิตก็จะได้ดีขึ้นนะคะโอเค
เพราะเนินเสาร์
นะค่ะ
เนินพฤหัสเนินอาทิตย์เขายุบแฟบแบนไปหมดเหมือนกับพลังชีวิตไม่มีเลยไม่เคยมาเรื่องบุญกุศลว่าง่ายๆ
ค่ะ ก็นิดนึงนะคะก็
ต้องปฏิบัติตัวใหม่นะครับทำตัวให้ดีกว่านี้
สวดมนต์ สวดมนต์ใส่บาตรทำบุญนะคะชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ประประมาณนี้ก่อนนะคะต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะแล้วก็ ท่านใดที่รับฟังแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์นิดนึงนะคะอาจารย์ก็จะได้มีกำลังใจเข้ามาตอบคำถามให้กับพวกเราอีกนะคะอย่างนั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ